ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้พ่อกับ แต่เช้าแล้วครับก่อนไปทำงาน มื้อนี้ก็สิ คือเก่าแล้วครับ ลูกสาวหล่า ครับมื้อนี้ก็สิได้ เอาอาหาร ไปให้พังรุ่งเรืองครับกับบุญมีนะครับ นี่นะเพิ่นยามแม่ FC เพิ่นก็ฝากคะแนนมาให้นะครับก็ได้เอาไปแลก เปลี่ยนได้อาหารมากับประมาณนี้ครับ มาแบ่ง ให้ยายบุญมีแน่
อีหน่อยแน่
ให้รุ่งเรืองแน่
นี่หยังมา
นะครับ ก็สิให้ ลูกสาวหลาซอยถือไปนะครับ
นี่ก็
ถืออันเดียวพ่อลูก เอาไปให้รุ่งเรืองก่อน
โรงเรียนตัวใหญ่
ครับ อันนี้เอาก็ไป โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
รุ่งเรืองแฟมิลี่นะคะ
รุ่งเรืองแฟมิลี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่กดติดตามนี่เด้อครับเด้อ
อย่าเพิ่งว่างเด้อ
อันนี้ก็หลังจาก ไม่ได้ลงไป2 มื้อนะครับ นี่นะครับบากนัดก็ได้มา เป็นรูปสีเขียวขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นจักหน่อย นะครับ
ไม้ไผ่ก็มีเด้อนะ
อากาศดีครับยามเช้าพัทยาครับเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยหนาว
ไม่ค่อยหนาวเท่าไร สร้างมันก็หิว
ย่างไปเรื่อยๆ
นี่เด้อเจอแล้ว
เจอแล้วรุ่งเรือง รุ่งเรืองเอ้ยจะกินกล้วยเด้อบาดนี้
เมื่อวานพ่อเขาบอกว่านวดให้แน่นวดให้แน่ก็บ่นวดให้
สวยเลยหวัดดีเลยหวัดดีสวย
สวยแล้วสวัสดีแล้ว
เสียง
ดังๆ
นะครับ ได้กินแล้วบาดนี้ได้กินแล้ว โอ้ยลูกสาวหลาก็อยากให้ นะครับตื่นเช้าขึ้นก่อนไปทำงานครับมื้อนี้มื้อคืนก็ ไปซอยเพิ่น เอาช้างขึ้น เมื่อบ้าน โอ้ยกินนี่ซ้ำ บ่ได้ยำบ่เคยได้กินคักปานนี้เนาะ เห็นมี FC เพิ่น ซอยมากอะนะ พักก่อนลูกให้เพิ่นยำก่อนเดี๋ยวมันสิกลืนทั้งหน่วยมัน อ่ะสวยหน่อย
สวัสดีคนก่อน
อ้าวเอาให้ลูก ทีละลูกก็ได้ ก่อน
อันดำมันกินไหนวะ
กินครับกินกินกิน เวลาให้กล้วยเพาะบอกแค่ไหน จับออก ไกลๆ ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ใส่งัวมันเลย
สวย กล้วยก็ต้อง เอามาแบ่งกัน กับยายนะครับ
เอาสั่งลงน้ำก็มีเด้อ
อย่าเข้าไปใกล้หลายลูก ช้างมันสิดึง สาวน้อยก็อยากซอยพ่อ นะครับ เหลืออีก20กว่าเชือกครับอยู่ในนี่
หนูพาไปเบิ่งแล้วค่ะ
เอาไอ้หนูยืนอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะให้ เก็บ ยืน
<laughs> เจ็บ
เอารางวัลให้เพื่อนลูก
ให้สองลูกเลยแบบนี้
จับเอา หนูตัวน้อยเนาะ กันสิให้ มาถ่ายรูปก็บ่ได้ ก็ เป็นดาราจักหน่อย
เดี๋ยวให้มันกินโอเคไป
นะครับที่บางนี้ก็ เจ้าของที่เพิ่นก็ได้มาเบิ่งแล้วล่ะครับแต่เพิ่นก็ส่งข่าวแหน่ล่ะเพิ่นว่าหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ครับเบิ่งนี้ ที่ประมาณ ที่สำหรับผูกช้างอยู่ในนี้ครับ ส่วนโซนเพิ่นเฮ็ดเรือนให้นั่นก็ อีก อันหนึ่งครับเพิ่นเช่า แต่บัดนี้นี่เพิ่น จับเอาลูก ที่วันนี้เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งว่าปีใหม่เพิ่นสิเฮ็ดรีสอร์ท หลังจากปีใหม่ไปนี่ นึกว่าสิได้ฟังข่าวดี ก็ถ้าเบิ่งนะครับ สิเฮ็ดจั่งใด ก็บริษัทเพิ่นก็ใจดีอยู่เพิ่นก็
มันจีไปพอเรียน
ให้อยู่ฟรีครับให้อยู่ฟรีก่อนท่าแขกนะครับ ให้อยู่ฟรีเบิ่งหลังปีใหม่คือกันว่า แขกอาจสิเริ่มเข้า เปิดประเทศได้ แต่ทางนี้สิบ่มีปลูกช้าง นะครับ
เดี๋ยวเอาวินเอากล้วยให้หน่อยหมดก่อนจังมาให้อีบุญมีเด้อ
นี่ครับบักนัด หลังจาก เพิ่นได้ฝากคะแนนมาให้ก็มันสิได้บักนัด สีเขียวๆขึ้นมาแหน่จักหน่อย นะครับ สำรองไว้ เอามาดีแม่ยายซี่เร็ว FC เนี่ยเร็วสวัสดีสวย เอากล้วยที่ลูก
เคจับมือ เดี๋ยวเราพักก่อนเด้อ
ลูกสาวหลาก็อยากออก พ่อก็บ่ทันอยากให้ออกปานใดย้านเพิ่นว่าเด็กน้อย เห็นถือบ่ได้ สิออกอย่างเดียว มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีไปอีกแล้วครับ เชือกหนึ่ง มันอยู่บ่ได้ครับมัน
มดจอย
หมด ทุนหมดหยังแล้วก็สิไปบ้าน
สวัสดี FC เขาเนี่ย
แต่สำหรับผมก็สิไปบ่ได้ครับลูกก็เรียนอยู่พี้ แม่นเพิ่นบ่ให้อยู่ก็สิ
สวัสดี
หาขออยู่หม้องผูกช้างผูกหยังอยู่ไปก่อน ถอยลูกเอา อันนั้นให้มันกินเลย อันนั้นก็กินได้คือกัน หาบ่ได้ดอกลูกเอ้ย ได้กินส่ำนี้ก็พอมีแรงท้องก่อน
มันจะเป็นว่า มันจะขี่ออกบ่เวลามันกินกล้วยหลานนะ
ออกออกออก เรื่องฟันดีอยู่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสาหาว หาว
นะครับ วิถีคนกับช้างถอยลูก
ป้าไปเอา
ฝึกให้เขาอยู่กับช้างแต่น้อยๆมันสิได้
ไปบัง ป้าไปบังตัวหนึ่งกัน
เพิ่นสิได้บ่ ย้าน นะครับ นี่ครับขอ3เทื่อคันบ่ได้มันก็โยกแล้ว มื้อนี้ก็ นำอาหารจาก
ไปเรียนมานี่
ย่าแม่ FC มาให้รุ่งเรืองนะครับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มาแล้ว
ให้คุณแม่
มีแต่ถุงขนม
FC สุผู้สุคนมีสุขภาพแข็งแรง ให้มีเงินมีทองหลายๆ ให้เป็นที่พึ่งของ ช้างของม้าทั่วไป นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สิ เบิดเวลาครับสิได้ไปทำงานก่อนพักเที่ยงพ้อกันกับยายบุญมีนะครับมื้อนี้ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อ สวัสดีค่ะ ดาราน้อย บ่กล้าให้เพิ่นออกปานใด เดี๋ยวเพิ่นสิว่าได้นะครับให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน ฝึกให้เพิ่นอยู่นำช้างนำม้าไปก่อนนะครับ โอ้นำช้างก็พอบ่ต้องฝึกให้อยู่นำม้าหรอก <laughs> ให้อยู่แต่นำช้างก็พอ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อย่าแม่เอ้ย กดติดตามให้แหน่
ผู้ใดเบิ่งอยู่คนนั้นกดติดตามอยู่เด้อ
ครับสวัสดีครับสิฟ้าวไปเฮ็ดงานนะครับ ได้เข้างานบ่ทันพ้อกันเที่ยง เอาสวยเร็วเนี่ยรุ่งเรือง
สวย
ด้วย ขอบคุณ